สวัสดีครับ ก็ อันนี้ถือว่าเป็นที่แรกเลยนะครับใน YouTube เป็นที่แรกเลยนะครับนะเกี่ยวกับ เรื่อง เรื่องฝันเนาะนะครับ ก็นอนดึกมาหลายคืนแล้วนะ มีน้องๆก็ถามมาเยอะว่าฝันหรือยังพี่ฝันเลขฝันอะไรหรือยังนะครับนะ ก็ที่ผ่านมาก็มันก็ฝันแต่มันก็ไปทั่วนะมันจำไม่ได้นะครับ แต่นะครับ มาแล้วครับมาแล้วเมื่อคืนนะครับ ตื่นปุ๊บนี่ <laughs> พอได้เลขปุ๊บนี่ตื่นเลยครับ พอสิ้นเสียงเลขปุ๊บนี่ตื่นเลยนะ สว่างคาตาพอดีเลยนะครับนะ โอ้โห นะครับ ในฝันเลขมันก็ มันก็ยังวนวนเวียนอยู่ในเลขธูปนะครับนะในฝันนะไม่ใช่ตัวใหม่เลยนะ อ่ะก่อนอื่นก่อนจะเข้าสู่ถึงตัวเลขนะครับ ขออนุญาตเล่าความฝันให้ฟังก่อนนะ คือ เมื่อคืนเนี่ยนอนประมาณเกือบห้าทุ่มเลยนะเมื่อคืนนะครับนอนเกือบห้าทุ่มเลย เอ่ออยู่ คุยไลน์กับน้องๆพี่ๆอยู่นะครับเมื่อคืนนี้ก็แตกกระจายเลยนะครับ หวยของตายาย พอหลังจากที่นอนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ฝันเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าฝันให้ฟังนะนะครับ ปรากฏว่าฝันเนี่ย เหมือนเดินทางไปที่แห่งหนึ่งอ่ะ ไปกับแฟนไปกับภรรยานะครับนะ แล้วเข้าคิวรอเยอะมากเลยเข้าคิวรออะไรเยอะมากเลยรอซื้อตั๋วอะไรเงี้ยนะครับนะ ก็ระหว่างที่รอเข้าคิวมีเด็กมีเด็กสองคนนะ เด็กสองคนแบบ เหมือนกับว่าแบบเขาตามมาเขาตามมาเด็กสองคนเด็กผู้ชายนะครับตามมา เราก็ไม่ได้สนใจเราก็ซื้อซื้อรอคิวซื้อตั๋วนะ พอถึงเวลาถึงคิวเราซื้อเนี่ยเราก็ซื้อเนาะ พอซื้อเสร็จเราก็เอาไว้ในกระเป๋าเสื้อนะครับมันจะเป็นกระเป๋าเหมือนกระเป๋าโดเรมอนนะนะนะครับเอาไว้ในกระเป๋า แล้วก็เดินแล้วก็พาแฟนเดินไป มันเหมือนกับเป็นตั๋วเรือนะในฝันนะในฝันนะเหมือนกับเราจะขึ้นเรือไปที่ไหนสักที่หนึ่งซื้อเป็นตั๋วเรือนะครับ ก็พอได้เสร็จแล้วก็เอายัดใส่กระเป๋าก็เดินไป แฟนก็เดินนำหน้าไปนะครับเหมือนกับจะไปลงท่าอะไรเงี้ยนะฮะ พอเดินไปสักพักหนึ่งเด็กสองคนก็มาแบบ เด็กเล็กนะเด็กน้อยอยู่นะครับเหมือนเข้ามาหาเรื่องอะไรเงี้ยเหมือนกับพูดจายั่วยุอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยในฝันก็เลยว่าเอ้ยถือไม้ว่าจะไปตีจะไปตีเขาเด็กคนหนึ่งวิ่งหนีเหลืออีกคนหนึ่งนะครับ พอเหลืออีกคนหนึ่งปุ๊บเนี่ย เขาเห็นเขาก็กลัวเนาะก็เลยบอกว่า ก็เลยบอกว่า บอกว่าอย่าบอกว่าไม่ได้มาทำอะไรอะไรเงี้ยครับไม่ได้มาหาเรื่องมาหาดีๆนี่แหละอะไรเงี้ยนะครับ มาหาดีๆนี่แหละ ก็เลย ก็เลยคุยไปคุยมาก็เลยเกิดความสงสารนะครับในฝันนะ ก็เลยจับมือครับบอกว่าเอออ่ะโอเคโอเคอ่ะไม่ไม่เป็นอะไร เดี๋ยวจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพูดอย่างเงี้ยในฝันนะเดี๋ยวจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกินกี่ชามนะกินสองชาม อ่ะเสร็จแล้วเนี่ย พอคุยกับเด็กเสร็จเด็กโอเคแล้วเด็กไปแล้วปุ๊บหันกลับมาเอ้าเมียกูไปไหนแล้วไม่อยู่ นะครับในใจคิดว่าโอ้คงลงไปรออยู่ตรงท่าเรือนั่นแหละนะครับ วิ่งก็เลยวิ่งกึ่งวิ่งกึ่งเดินตามลงไปนะครับตามไปพอไปถึงท่าเรือ มันเหมือนกับมีน้ำคลองใหญ่มากๆเลยนะเป็นท่าเรือ แต่แปลกมีทั้งเรือมีทั้งรถนะครับมีทั้งรถเมล์รถบัสนี่แหละนะ ก็มองหานะครับนะมองหาตั้งนานมองซ้ายมองขวามองหา ก็เลยมองหาเอ๊ะไปอยู่ไหนวะ หาไม่เจอครับหาไม่เจอหาแฟนหาเมียไม่เจอ ก็เลยว่าเอ๊ะแล้วจะอยู่ตรงไหนรอแล้วจะขึ้นรถยังไงกันอย่างเงี้ยนะครับ สักพักหนึ่งเนี่ยหาสักพักหนึ่งมีลุง คราวนี้มีลุงครับลุงจริงๆลุงแก่ๆจริงๆเดินมาหา อันนี้เป็นผู้ชายนะครับนะผู้ชายฝันคราวที่แล้วเป็นผู้หญิงอันนี้เป็นผู้ชายเดินมาหามาบอกว่า เอาจะไปไหนล่ะบอกเงี้ยนะครับ ก็เลยบอกว่าพอดีมากับแฟนเหมือนกับว่าจะขึ้นเรือนี่แหละไปไหนสักที่หนึ่งอะไรเงี้ย เขาก็เลยถามว่าไหนขอดูตั๋วสิเงี้ย เราก็ล้วงตั๋วออกมาดูนะครับนะ เหมือนกับถามเหมือนเหมือนจะถามเขาว่าเนี่ยตั๋วตั๋วใบเนี้ยท่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นมันใหญ่มากมันใหญ่ใหญ่ยิ่งกว่าสนามบินสุวรรณภูมิอีกมันกว้างมากมองสุดลูกหูลูกตามันหาไม่เจอกัน พอหยิบตั๋วขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เอาให้ลุงเขาดูนะครับ ลุงเขาบอกว่าอ๋อ เนี่ยหกแปดแปด เออแกพูดอย่างนี้ครับแกพอแกเห็นตั๋วปุ๊บแกบอกว่าอ๋ออันนี้มันตั๋วท่าเรือมงกุฎ ท่าเรือโรงพยาบาลมงกุฎ เนี่ยหกแปดแปด แกพูดแค่นั้นแหละครับ พี่ก็ตื่นเลยไม่ได้ทานหาเมียตื่นมางอนเมียเลย มันอารมณ์ค้างในฝันไงตื่นมางอนเลยนะครับ บอก เมียถามเป็นอะไรบอก ฝันเมื่อคืนแล้วฝันแล้วมาหนีมาทิ้งกันหาไม่เจอ แต่พอสิ้นเสียงของคำว่าอ๋อนี่นี่ตั๋วของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ เนี่ย หกแปดแปดแค่นี้แหละตื่นเลย ตื่นเลยนะครับจริงๆพอสิ้นเสียงคำว่าหกแปดแปดตื่นเลย ก็เลยมาบอกว่าเอ๊ะ ฝันมันก็ไปเข้ากับเลขของตายายนะ นะครับ หกแปดแปด ถ้ากลับมาก็เป็นแปดแปดเก้าอีกนะ นะครับมันยังวนเวียนอยู่ในเลขธูปตายายอยู่นะครับนะ พี่ว่าพี่ว่านะ ไม่ไกลอ่ะไม่ไกล หกแปดแปด แปดสองตัว ใช่ไหมล่ะหกเก้าเก้า หกเก้าเก้า เก้าสองตัวหกแปดแปด แปดมีสองตัวนะหกหนึ่งตัวแปดสองตัวนะ นะครับนะ ก็ ลองไล่ดูลองไล่เรียงดูนะเพราะว่าสุดท้ายมาเลขมันไม่หนีเลขธูปอะ นี่ขนาดฝันนะ นะครับนี่ขนาดฝันนะ แล้วเลขพวกเนี้ย ในเว็บมันมันลดแล้วไง ไม่รู้ว่าหกแปดแปดมันจะลดอีกหรือเปล่า นะครับแต่เมื่อเช้าก่อนก่อนพี่ขอโทษนะก่อนพี่เล่านะพี่ใส่ไปเรียบร้อย <laughs> นะถ้าเล่าเสร็จแล้วลดพี่ใส่ไปแล้วนะเมื่อเช้าพี่ได้เต็มอยู่นะครับหกแปดแปด หกแปดแปดกับกับเก้าแปดแปดนะครับใส่ไปจัดไปจัดเต็มไปแล้วนะครับ ไม่รู้ลดหรือเปล่านะตอนเนี้ย ตอนตอนเนี้ยตอนที่ว่าพอพี่ปล่อยไปแล้วเนี่ยนะครับนะแต่เมื่อเช้าตอนพี่ซื้อ ได้เต็มอยู่นะฮะ ก็เลยก็เลยขออนุญาตลง YouTube ก่อน <laughs> นะตามตามไว้สักนิดนึงเพราะว่ามันก็เป็นเลขมันก็มาจากเลขธูปตายายนั่นแหละ และประเด็นก็คือว่าคนที่มาบอกพี่ก็คือเป็นตาแก่ไงแต่คราวที่แล้วตอนมาจุดธูปเนี่ยเป็นผู้หญิงแก่เนาะ เป็นผู้หญิงแก่มาบอกอันนี้เป็นผู้ชายแก่มาบอก อ๋อ นี่มันท่าเรือโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ เนี่ยหกแปดแปดสะดุ้งตื่นเลย นะครับสะดุ้งตื่นเลยนะ หกแปดแปด เวลากลับมาก็เป็นแปดแปดเก้านะเห็นไหมเป็นเลขเดียวกันนะ นะครับเป็นเลขเดียวกันนะ นะครับ เนาะมาลองมาลองดูนะมาลองดูนะว่า ว่า ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าฝันเนี่ยคือฝันจริงๆนะ เพราะว่าทุกครั้งน้องถามว่าฝันยังก็จะไม่ฝันไม่ฝันตื่นมาก็จำอะไรไม่ได้แต่มาเนี่ย เนี่ยตื่นฝันปุ๊บสะดุ้งตื่นปั๊บลุกเลยเพราะมันเช้าไงหกโมงกว่าแล้ว นะครับหกโมงหน่อยๆแล้ว แฟนก็ลุกพี่ก็ลุกเลยนะฝันมาก็มาเล่าพอมาเจอข้างนอกก็มางอนหน่อยนึงหาไม่เจอ นะครับนะ อันนี้ก็ฝากน้องๆด้วยนะครับนะฝากน้องๆด้วยเลขเดียวกันนะเลขเดียวกันนะครับผม นะขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ